จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพนักงานหนุ่มหน้าใหม่สุดหล่อตกหลุมรักหัวหน้างานผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องรักแท้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดก็มีซีรีส์วายจากทางเกาหลีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง Love Mate นะคะ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาดค่ะ เพราะนอกจากพระนายจะงานดีแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่าเคมีของพระนายนั้นดีมากๆ ใครที่ชอบพระเอกสายรุกหนักตามตื้อไม่ยอมหยุดนะคะ แอดแนะนำเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ได้บอกเล่าเรื่องราวของอีจุน พนักงานหนุ่มออฟฟิศสุดหล่อผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องความรัก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่นายเอกมักจะใช้แอปหาคู่ เพื่อที่จะไปนัดเดทกับคนแปลกหน้า วันหนึ่ง ในขณะที่นายเอกของเรากำลังนัดเจอคู่นัดเดทของเขาบนแอปหาคู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่นั้น ทันทีที่คู่นัดเดทของเขามาพบ ก็ทำให้ชายคนนั้นถูกใจนายเอกเป็นอย่างมาก จึงพยายามพูดคุยและชวนนายเอกไปดูหนังด้วยกันต่อ แต่นายเอกกลับปฏิเสธทุกทาง เพราะเขาตั้งกฎกับตัวเองเอาไว้ว่า เขาจะไม่สานสัมพันธ์ต่อกับคู่นัดเดทที่เจอกันในแอปอีก และดูเหมือนนายเอกจะพอใจกับชีวิตโสดของเขาเป็นอย่างมาก จึงได้เอาหัวข้อชีวิตคนโสดนี้ไปทำโปรเจกต์ให้กับทางบริษัท จนกระทั่งวันหนึ่ง จองฮารัมพระเอกของเรื่องไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ของนายเอกที่เสนอไปว่าคนเราควรจะมีชีวิตโสด และไม่ควรเชื่อเรื่องรักแท้ โดยพระเอกได้ให้เหตุผลว่าโปรเจกต์ของนายเอกนั้นฟังดูไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะนายเอกนั้นไม่รู้จักคำว่ารักต่างหาก และนั่นก็ทำให้นายเอกไม่ถูกชะตากับพระเอกตั้งแต่แรกเจอ เพราะนายเอกเป็นถึงหัวหน้างานของเขา แต่พระเอกกลับไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ของเขาซะงั้น วันต่อมาเมื่อนายเอกไปทำงาน เขาก็เห็นว่าพระเอกกำลังยุ่งวุ่นวายกับต้นไม้บนโต๊ะทำงานของเขาทำให้นายเอกไม่พอใจมาก พระเอกจึงเข้าไปขอโทษนายเอกที่เมื่อวานเขาไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ของนายเอก แต่นายเอกที่ไม่สนใจพระเอกอยู่แล้ว เขาก็ได้เมินและไม่สนใจพระเอก แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็พยายามที่จะตีสนิทนายเอกอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาเลิกงาน ในขณะที่นายเอกกำลังขึ้นรถเมล์จะกลับบ้าน เขาก็ได้บังเอิญเจอกับพระเอก พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปยืนด้านหลังของนายเอก และพยายามชวนนายเอกคุย แต่นายเอกก็ไม่สนใจเขา หลายวันต่อมาทุกคนในแผนกต่างพากันออกไปดื่มข้างนอก พระเอกจึงหาโอกาสที่จะนั่งข้างๆนายเอก แล้วเขาก็ขอโทษนายเอกอีกครั้ง ที่วันนั้นเขาไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ของนายเอก และขอร้องให้นายเอกยกโทษให้กับเขาด้วย จากนั้นพระเอกก็บอกกับนายเอกว่า ถ้าหากนายเอกยกโทษให้กับเขา ถ้างั้นก็ให้พวกเขาทั้งสองคนดื่มเบียร์ด้วยกันแบบ love shot ทำให้ทุกคนในแผนกต่างพากันส่งเสียงเชียร์กันยกใหญ่ และเมื่อทุกคนเริ่มเมาต่างคนต่างก็พากันแยกย้ายกันกลับบ้าน นายเอกจึงขอตัวกลับบ้านทันที เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นจึงรีบตามไปทำให้นายเอกหงุดหงิดใจมาก จึงหันไปถามพระเอกตรงๆว่าพระเอกต้องการอะไรทำไมต้องคอยมากวนใจเขาอยู่แบบนี้ด้วย พระเอกได้ยินแบบนั้นจึงรวบรวมความกล้า และบอกกับนายเอกว่า ก็เพราะว่านายเอกทำผิดที่ทำให้เขาเริ่มหวั่นไหว นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงงค่ะ และเข้าใจว่าพระเอกน่าจะเมาจึงพูดอะไรแบบนี้ออกมา นายเอกจึงรีบเดินหนีไป พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบคว้ามือของนายเอกเอาไว้ จากนั้นก็บอกกับนายเอกไปตรงๆว่าเขาตกหลุมรักนายเอกตั้งแต่แรกเจอนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกค่ะ เพราะเขาใช้ชีวิตโสดมานานหลายปีแบบนี้ แต่จู่ๆก็มีใครบางคนมาสารภาพรักกับเขาทำให้นายเอกไม่เชื่อว่าพระเอกคิดแบบนั้นจริงๆ พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าเขาดูออกว่านายเอกเป็นพวกที่ไม่เชื่อรักแท้ เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากจะเป็นแฟนกับนายเอก เพราะอยากจะทำให้นายเอกเห็นว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง นายเอกได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าพระเอกน่าจะเริ่มเมาแล้ว จึงบอกกับพระเอกไปว่าให้เขาเลิกตัดใจจากนายเอกซะ แล้วนายเอกก็รีบขึ้นแท็กซี่เพื่อจะกลับบ้าน แต่เขาไม่ทันระวังเกือบจะถูกรถชนเข้า โชคดีที่พระเอกเข้ามารับไว้ได้ทัน และนั่นก็ทำให้นายเอกเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเอกโดยไม่รู้ตัว นายเอกจึงรีบผละตัวออกมา แล้วบอกกับพระเอกไปว่าเขาไม่อยากมีความรัก ไม่อยากใช้ความรู้สึกและมานั่งปวดหัวกับเรื่องพวกนั้น พระเอกได้ยินแบบนั้นจึงถามนายเอกกลับไปว่าถ้านายเอกคิดแบบนั้นจริงๆ แล้วทำไมถึงต้องไปนัดเจอคนในแอปด้วยล่ะ นายเอกได้ยินก็ตกใจมากที่พระเอกดูเรื่องนี้ด้วย นายเอกจึงให้เหตุผลไปว่าที่เขาออกไปเดทกับคนในแอปนั่นก็เป็นเพราะว่าคนพวกนั้นไม่ต้องมีความรู้สึกด้วย ก็สามารถคุยกันได้ และไม่ต้องมานั่งคาดหวังกับเรื่องความรักอีกด้วย และที่สำคัญเขาอยากจะให้พระเอกเลิกคิดที่จะเป็นแฟนกับเขาได้เลย เพราะพระเอกไม่ใช่สเปคของเขา เมื่อพูดจบนายเอกก็รีบขึ้นแท็กซี่คันต่อไป เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ไม่ท้อใจ เขาจึงพยายามที่จะใกล้ชิดกับนายเอกให้ได้ เช้าวันต่อมานายเอกมาทำงานสาย เขาจึงค่อยๆแอบย่องเข้าไปที่โต๊ะทำงานของเขา แล้วเขาก็เห็นว่ามีเครื่องดื่มแก้เมาวางอยู่บนโต๊ะทำงานทำให้นายเอกมั่นใจว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่ๆ เขาจึงรีบเอามาคืนพระเอกแล้วบอกกับพระเอกว่าเมื่อวานเขาก็พูดชัดเจนไปแล้วนะ ของแบบนี้ไม่ทำให้เขาใจอ่อนหรอก เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นก็เลยถามนายเอกไปว่าทำไมนายเอกถึงมั่นใจว่าเป็นของเขาล่ะ นายเอกจึงตอบกลับไปว่าถ้าไม่ใช่พระเอกแล้วจะเป็นใครไปได้ พระเอกจึงเดินเข้าไปใกล้ๆนายเอก แล้วยื่นมือของเขาไปจัดทรงผมให้กับนายเอก แล้วบอกกับนายเอกว่าถึงนายเอกจะยุ่งแค่ไหนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะ เห็นแบบนี้เขาก็เป็นคนที่ชอบคนที่หน้าตาไม่ได้ชอบใครมั่วซั่ว เมื่อเห็นพระเอกอ่อนโยนกับนายเอกแบบนี้ทำให้นายเอกใจเต้นแรงมาก นายเอกจึงรีบปัดมือของพระเอกออก แล้วรีบกลับไปทำงานต่อทันที เมื่อถึงเวลาพักเที่ยง พระเอกได้นัดเพื่อนของเขาไปทานข้าวกลางวันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง แต่ในวันนั้นนายเอกก็ไปทานข้าวที่นั่นด้วย เมื่อนายเอกเห็นพระเอกนั่งอยู่ในร้าน ก็เข้าใจผิด คิดว่าเป็นแผนการที่พระเอกวางเอาไว้ เพื่ออยากจะทานข้าวกับเขา พระเอกจึงปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ทำให้นายเอกหงุดหงิดใจมาก และเมื่อเห็นว่าเพื่อนของพระเอกมาทานข้าวกับพระเอก ก็ทำให้นายเอกถึงกับเสียหน้า เพราะตัวเองคิดไปฝ่ายเดียว และหลังจากที่ทั้งคู่เลิกงาน นายเอกก็พยายามหลบหน้าพระเอกบนรถเมล์เพราะกลัวพระเอกจะเห็น แต่พระเอกก็ยังเห็นอีกจนได้ พระเอกจึงรีบเข้าไปอยู่ด้านหลังของนายเอกทำให้นายเอกยิ่งหงุดหงิดใจที่เห็นพระเอกตามตื้อเขาไม่ยอมหยุดแบบนี้ แต่ทันใดนั้นจู่ๆรถเมล์ก็เบรกกระทันหันทำให้นายเอกเกือบจะล้มลง พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบรับร่างของนายเอกเอาไว้ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น นายเอกเห็นแบบนั้นก็รีบผละออกมา และลงจากรถเมล์ไปทันที แต่แล้วพรหมลิขิตก็เล่นตลกกับนายเอกอีกครั้ง เมื่อวันหนึ่งทางบริษัทได้ตัดสินใจทำโปรเจกต์ ซึ่งในวันนั้นทุกคนต้องมาถ่ายแบบให้กับคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ ทำให้พระเอกที่เป็นพนักงานใหม่ต้องไปช่วยทีมงานจัด prop และจัดฉากในการถ่ายรูปครั้งนี้ด้วย สักพักช่างภาพก็ได้มาขอร้องให้พระเอกและนายเอกช่วยเป็นนายแบบในการ test กล้องให้กับเธอนายเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธทันที แต่พระเอกก็ตอบไปทันทีเลยว่าได้ พวกเขาทั้งสองคนยินดีที่จะเป็นนายแบบให้ นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกไปในทันที พระเอกจึงใช้โอกาสนี้รุกนายเอกมากขึ้นกว่าเดิม โดยการบอกกับนายเอกว่ารู้ไหมว่าตอนจบของการถ่ายภาพคู่รักแต่งงานนั้นจะต้องมีฉากจูบด้วย ถ้าอย่างนั้นเขาขอจูบนายเอกหน่อยจะได้ไหม เมื่อพูดจบพระเอกก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆนายเอกทำให้อีกฝ่ายใจเต้นแรงมาก จนนายเอกทนไม่ไหวก็เลยสลบไปในทันทีเมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นจึงรีบพานายเอกไปพัก และนั่นก็ทำให้เขากังวลใจมาก เพราะกลัวว่านายเอกจะเป็นอะไรไป พระเอกจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้นายเอก เพื่อเช็คว่านายเอกยังหายใจอยู่ไหม ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายเอกลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วเห็นหน้าของพระเอก นายเอกตกใจมากจึงเผลอจูบพระเอกเข้า แล้วทั้งคู่ก็ตกลงไปบนพื้นด้วยกัน นายเอกรีบผละตัวออกมาแล้วถามพระเอกว่าเมื่อกี้พระเอกกำลังจะทำอะไรพระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าทำไมนายเอกกลัวว่าเขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายนายเอกอย่างนั้นหรอ นายเอกจึงรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่แบบนั้น แล้วถามพระเอกว่าตอนนี้การถ่ายแบบไปถึงไหนแล้ว พระเอกจึงบอกว่าพวกทีมงานกำลังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำอยู่ นายเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบจะออกไปช่วยทีมงานทันที พระเอกจึงรีบห้ามเอาไว้แล้วถามนายเอกว่านายเอกต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะ นายเอกจึงบอกกับพระเอกแค่ว่าจะให้เขารับผิดชอบอะไรก็เมื่อกี้มันเป็นความผิดพลาด พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับงอนทันที
นายเอกจึงรีบสะบัดมือของพระเอกทิ้งแล้วรีบกลับไปทำงานต่อ
แต่ถึงจะบอกกับพระเอกแบบนั้น แต่วันนั้นทั้งวันของนายเอกในหัวของเขาก็คิดถึงเรื่องที่เขาจูบกับพระเอกอยู่ตลอดเวลาทำให้นายเอกไม่มีสมาธิ แถมหัวใจของเขายังเต้นแรงผิดปกติอีกด้วย วันต่อมาเมื่อทุกคนในบริษัทต่างเห็นรูปที่พระเอกและนายเอกมาเป็นนายแบบด้วยกัน ก็ทำให้ทุกคนในบริษัทต่างพากันแซวนายเอกกันยกใหญ่ทำให้นายเอกทนไม่ไหว จึงไปบอกกับพระเอกว่าต่อจากนี้พระเอกกับเขาต้องทำเหมือนไม่รู้จักกัน เจอหน้ากันไม่ต้องทักกันเข้าใจไหม เพราะตอนนี้ชีวิตของเขายุ่งไปหมด โปรเจกต์ของเขาก็ถูกพัก แถมทุกคนในแผนกต่างพากันแซวเขาเรื่องพระเอกอีกต่างหาก เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆแล้วถามนายเอกว่า แล้วถ้าเขาปฏิเสธล่ะ จากนั้นก็เอามือของเขาไปจับหน้าของนายเอกเอาไว้ และจ้องนายเอกโดยไม่ละสายตาทำให้นายเอกใจเต้นแรงมากจนนาฬิกาข้อมือของนายเอกดังขึ้น ทำให้พระเอกรู้ว่าอัตราการเต้นหัวใจของนายเอกนั้นเต้นเร็วผิดปกติ จนพระเอกดูออกว่านายเอกน่าจะเปิดใจให้กับเขาบ้างแล้ว พระเอกจึงแซวนายเอกว่าเขาแค่อยากจะเช็คว่าที่เมื่อวานนายเอกเป็นลมจนสลบไปนั้นเป็นเพราะอะไร แต่ดูเหมือนนายเอกจะใจเต้นแรงเพราะเขาสินะ นายเอกจึงรีบปฏิเสธทันทีแล้วบอกกับพระเอกว่าที่หัวใจของเขาเต้นแรงเป็นเพราะพระเอกกดดันเขาต่างหาก เมื่อพูดจบนายเอกก็รีบเดินหนีไป หลังจากที่ทั้งคู่เลิกงาน นายเอกก็สังเกตเห็นว่าพระเอกไม่ได้มารอเขาที่ป้ายรถเมล์เหมือนเช่นทุกวัน ทำให้นายเอกแปลกใจมาก แต่พอขึ้นไปบนรถเมล์เขาก็เห็นว่าพระเอกยืนรอเขาอยู่นานแล้ว พระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปจับมือของนายเอกเอาไว้ แต่ที่น่าแปลกก็คือคราวนี้นายเอกไม่มีท่าทีปฏิเสธพระเอกแถมยังถามพระเอกอีกว่าทำไมวันนี้ถึงไม่เห็นพระเอกที่ป้ายรถเมล์ล่ะ พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าก็เพราะว่านายเอกเป็นคนพูดเองนี่ว่าห้ามพระเอกเข้าใกล้นายเอกอีก พระเอกจึงตัดสินใจไปขึ้นรถเมล์ที่ป้ายข้างหน้า แต่ใครจะไปคิดแล้วว่าพรหมลิขิตทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้ขึ้นรถเมล์คันเดียวกัน หลังจากที่ทั้งคู่ลงมาจากรถเมล์แล้ว พระเอกก็ชวนนายเอกไปทานข้าวนายเอกจึงปฏิเสธและบอกว่าถ้าให้ทานข้าวกับพระเอกเขาไปทานกับคนในแอปไม่ดีกว่าหรอ พระเอกจึงถามนายเอกว่านายเอกเล่นแอปอะไร แต่นายเอกก็ไม่ยอมบอกและเดินหนีไป เมื่อนายเอกไม่ยอมบอก พระเอกก็พยายามโหลดแอปหาคู่มาทุกแอป เพื่อตามหานายเอกให้เจอ จนกระทั่งวันหนึ่งนายเอกได้เข้าไปที่แอปหาคู่ แล้วบังเอิญได้ match กับพระเอกพอดีทำให้พระเอกตกใจมาก ทั้งคู่จึงพูดคุยกันโดยที่นายเอกไม่รู้ว่าคนที่คุยด้วยนั้นเป็นพระเอก พวกเขาทั้งสองคนพูดคุยกันอยู่หลายวันจนกระทั่งวันหนึ่งนายเอกได้ตัดสินใจที่จะนัดเจอกับคู่นัดเดทของเขา ที่สวนแกลเลอรี่แห่งหนึ่ง แต่ทันทีที่นายเอกรู้ว่าคนที่เขานัดเจอด้วยนั้นเป็นพระเอกก็ทำให้นายเอกโมโหมาก และคิดว่านี่เป็นแผนการที่พระเอกวางเอาไว้ จึงตบหน้าพระเอกไปหนึ่งที พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าเขาไม่ได้วางแผนอะไรไว้ทั้งนั้น และอีกอย่างนายเอกเป็นคนทักมาหาเขาก่อน แถมยังเป็นคนนัดเดทกับเขาอีกด้วย เมื่อได้ฟังที่พระเอกพูดนายเอกก็ถึงกับไปไม่เป็น เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับบ้าน แต่พระเอกได้ห้ามเอาไว้ นายเอกจึงตัดสินใจถามพระเอกว่าเขาอยากรู้เหตุผลว่าทำไมพระเอกต้องชอบเขาด้วย พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่าถ้านายเอกยอมไปดื่มกับเขา เขาจะบอกเหตุผลที่เขาชอบนายเอกให้ก็แล้วกัน เมื่อนายเอกไม่มีทางเลือก เขาจึงยอมไปเดทกับพระเอก ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่เดทกันอยู่นั้น พระเอกก็ดูแลนายเอกเป็นอย่างดี จนทำให้นายเอกประทับใจ เมื่อดื่มกันไปสักพัก นายเอกจึงถามพระเอกว่าทีนี้พระเอกจะบอกเขาได้หรือยังว่าทำไมพระเอกต้องชอบเขาด้วย พระเอกจึงยอมเล่าความจริงให้นายเอกฟังว่าเขาตกหลุมรักนายเอกตั้งแต่แรกเจอ ในวันนั้นพระเอกมาสัมภาษณ์งานที่บริษัท แล้วบังเอิญทำป้ายชื่อของเขาหาย แต่นายเอกเป็นคนเก็บไว้ได้ แถมนายเอกยังเป็นคนผูกเชือกรองเท้าให้เขาอีกด้วย นั่นจึงทำให้พระเอกตกหลุมรักนายเอกตั้งแต่แรกเจอ และทันทีที่เขารู้ว่าเขาได้ทำงานที่บริษัทแห่งนี้ เขาจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าเขาจะต้องตามจีบนายเอกให้ได้ แล้วพระเอกก็ถามกับนายเอกไปว่า แล้วนายเอกล่ะไม่ยอมเปิดใจให้กับใครเลยงั้นหรอ นายเอกจึงเล่าความจริงทุกอย่างให้พระเอกฟังว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยมีความรักที่ดี และเขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมาก แต่พอมาวันหนึ่งเขากลับถูกหักหลัง และบอกเลิกผ่านทางข้อความเท่านั้นทำให้เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก จนเชื่อว่าบนโลกนี้ไม่มีรักแท้ เมื่อพูดจบน้ำตาของนายเอกก็ได้ไหลออกมา พระเอกเห็นแบบนั้นจึงยื่นผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดน้ำตาให้กับนายเอก เขาจึงพานายเอกออกไปคีบตุ๊กตาและพาไปถ่ายรูปด้วยกัน เพื่อหวังว่านายเอกจะลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาให้ได้ และนั่นก็ทำให้นายเอกมีความสุขมาก พระเอกจึงขอบคุณนายเอกที่วันนี้ออกมาเดทด้วยกันกับเขา นายเอกก็ขอบคุณพระเอกเช่นกัน ที่ทำให้เขามีความสุขมากขนาดนี้ และนั่นก็ทำให้พระเอกรู้ว่านายเอกเริ่มจะเปิดใจให้กับเขาบ้างแล้ว ทั้งคู่จึงพากันไปต่อที่บ้านของนายเอก แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นให้ทุกคนไปดูซีรีส์เรื่องนี้กันเต็มๆได้เลยนะคะ เช้าวันต่อมาเมื่อนายเอกลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าพระเอกนอนกอดเขาอยู่ก็ทำให้นายเอกมีความสุขมาก ราวกับว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นเรื่องฝันไป นายเอกจึงออกมาเก็บเสื้อผ้าและกระเป๋าที่พวกเขาทั้งสองคนได้ทำเกลื่อนกลาดไว้ที่หน้าห้อง ในขณะเดียวกัน พระเอกก็กำลังแอบย่องออกมาจากห้องนอนของนายเอก และกำลังจะกลับบ้าน นายเอกจึงถามพระเอกว่าเขากำลังทำอะไรน่ะ พระเอกจึงหันมาทักทายนายเอกแล้วบอกว่าเขากลัวว่านายเอกจะยังคงเขินอายกับเรื่องเมื่อคืนอยู่ จึงคิดจะกลับบ้านไปอย่างเงียบๆ นายเอกเห็นแบบนั้นก็ทำตัวตามปกติ แล้วชวนพระเอกให้มาทานข้าวด้วยกัน พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก
นายเอกจึงถามพระเอกว่างั้นพวกเขาทั้งสองคนจะกินอะไรกันดีล่ะ กินรามยอนกันดีไหม
พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตอบอย่างเขินๆไปว่ารามยอนก็กินกันไปแล้วเมื่อคืนนี้ไง เมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทานข้าวด้วยกันอยู่นั้น นายเอกจึงบอกกับพระเอกว่าจริงๆตอนนี้เขาเริ่มจะเปิดใจให้กับพระเอกบ้างแล้ว แต่ยังไม่100%นะ พระเอกจึงหันไปบอกกับนายเอกว่าเขารู้มาสักพักแล้ว แต่ไม่เป็นไรเขายังรอนายเอกได้ นายเอกได้ยินก็ถึงกับยิ้มออกมา แต่พอวันต่อมาจู่ๆพระเอกก็ไม่สนใจนายเอก ไม่อ่านข้อความ แถมยังเมินนายเอกในที่ทำงานอีกด้วย ทำให้นายเอกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก และวันถัดไปในขณะที่ทั้งสองคนได้เจอกันในลิฟต์ตอนเช้า พระเอกก็อดขำในสีหน้าที่อมทุกข์ของนายเอกไม่ได้ พระเอกเลยบอกความจริงกับนายเอกว่าที่เขาทำแบบนี้ก็แค่อยากจะลองใจนายเอกดู ว่าถ้าเขาหายไปนายเอกจะรู้สึกยังไงบ้าง นายเอกได้ยินก็เลยบอกกับพระเอกไปว่า ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เขามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับพระเอกด้วย พระเอกจึงใช้โอกาสนี้รุกนายเอกหนักขึ้น พร้อมกับจ้องหน้านายเอกแล้วถามนายเอกว่าบอกตอนนี้เลยไม่ได้หรอ นายเอกก็เลย shot feel พระเอกไปว่า ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เขาค่อยบอกเรื่องนั้นก็แล้วกัน แล้วนายเอกก็ตัดสินใจว่าจะเป็น date mate กับพระเอก โดยมีกฎหลักๆของทั้งคู่นั่นก็คือ พวกเขาทั้งสองคนจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นี้กับที่ทำงาน และพระเอกก็ห้ามแตะเนื้อต้องตัวของนายเอกโดยไม่จำเป็น ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ทำอะไรพระเอกไม่ได้ค่ะ เพราะยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ พระเอกก็หาโอกาสที่จะจูจีกับนายเอก2ต่อ2ในที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่พอทุกคนเดินมา พวกเขาทั้งสองคนก็ทำเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งนายเอกตัดสินใจที่จะทำโปรเจกต์ขึ้นมาอันใหม่ โดยเขาได้แรงบันดาลใจหัวข้อโปรเจกต์มาจากพระเอก โดยใช้ชื่อโปรเจกต์นี้ว่า True Love และนั่นก็ทำให้นายเอกต้องทำงานที่บริษัทจนดึกดื่น เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้นจึงไปนั่งเฝ้านายเอกทุกวัน พอวันไหนนายเอกทำงานที่บริษัทไม่เสร็จ และต้องนำงานกลับมาทำที่บ้านต่อ พระเอกก็ขออ้อนกลับมานอนค้างที่บ้านเดียวกันกับนายเอกด้วย ซึ่งพระเอกก็ทำตามสัญญาที่นายเอกขอว่าจะไม่แตะต้องตัวเขาโดยไม่จำเป็น โดยที่เขาลงไปนอนที่พื้นแล้วให้นายเอกนอนบนเตียงแทน แต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของพระเอกนั้น เขาก็ได้อ้อนขอจับมือนายเอกแล้วนอนหลับไป นายเอกจึงยื่นมือไปให้พระเอกจับ พระเอกก็ค่อยๆ เอื้อมมือไปจับมือนายเอกเอาไว้ จากนั้นเขาก็ดึงนายเอกลงมานอนบนพื้นด้วยกัน นายเอกตกใจมาก จึงถามพระเอกว่าพระเอกคิดจะทำอะไรกันแน่ พระเอกก็เลยตอบกลับนายเอกไปว่า ก็คิดเหมือนเดียวกันกับที่นายเอกคิดอยู่นั่นแหละ นายเอกจึงรีบบอกพระเอกว่าดึกแล้วรีบนอนเถอะ แล้วทั้งคู่ก็หลับไปพร้อมกัน และนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มพัฒนากันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อถึงวันเกิดของพระเอก และวันนั้นนายเอกต้องทำงานอยู่ที่บริษัทจนดึกดื่น พระเอกก็นั่งเฝ้านายเอกจนหลับไป นายเอกจึงเดินออกไปและถือเค้กเข้ามา Happy Birthday ให้กับพระเอก พระเอกเห็นแบบนั้นก็ประทับใจมาก เพราะไม่คิดว่านายเอกจะรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขาด้วย พระเอกจึงถามหาของขวัญวันเกิดกับนายเอก นายเอกจึงบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะให้หรอกนะ พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้างอนไปในทันที นายเอกจึงเข้าไปหอมแก้มพระเอกทำให้พระเอกดีใจมาก จากนั้นพระเอกก็ดึงนายเอกเข้ามาจูบด้วยกัน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนจะรักกันดี จนกระทั่งวันหนึ่งโปรเจกต์ True Love ของนายเอกได้ผ่านการอนุมัติทำให้พวกเขาทั้ง3คนดีใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วเมื่อนายเอกได้รู้ว่าทางบริษัทได้ตัดสินใจนำยุนดกยองมาเป็นนายแบบเพื่อถ่ายรายการวาไรตี้ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่นายเอกทำอยู่นั้น ก็ทำให้นายเอกถึงกับคิดไม่ตกกันเลยทีเดียว
เพราะเขาคนนี้ก็คืออดีตที่ทำให้นายเอกเจ็บปวดมานานหลายปี
จนพระเอกสังเกตเห็นได้ เขาจึงรับรู้ได้ในทันทีเลยว่าความสัมพันธ์ของพระเอกกับนายแบบคนนี้นั้นไม่ธรรมดาแน่ๆ วันต่อมาทางบริษัทจึงได้นัดสัมภาษณ์ยุนดกยองแฟนเก่าของนายเอกว่าเหตุผลที่เขาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้คืออะไร แฟนเก่าของนายเอกจึงให้เหตุผลไปว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมีความรัก และเขาเองเป็นฝ่ายที่ทำผิดไม่เห็นค่าในความรักครั้งนั้น ภายหลังต่อมาเขาจึงได้เรียนรู้ว่าเขาไม่ควรละเลยคนที่เขารัก และทำให้คนคนนั้นเจ็บปวดมากขนาดนี้ เมื่อคิดได้แบบนั้น เขาจึงอยากเข้าร่วมโปรเจกต์นี้เพื่อเรียนรู้คำว่ารักแท้ นายเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกไปในทันที และตอนนี้จิตใจของเขาก็ว้าวุ่นเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกได้เห็นท่าทีของนายเอกก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ นายเอกจึงบอกกับพระเอกว่าเขาแค่ปวดหัวกับงานที่เขากำลังทำอยู่ พระเอกได้ยินแบบนั้นจึงออกไปซื้อยามาให้กับนายเอก ซึ่งในระหว่างที่พระเอกกำลังไปซื้อยามาให้นั้น แฟนเก่าของนายเอกก็ได้เดินเข้ามาพูดคุย พร้อมกับซื้อดอกไม้ที่นายเอกชอบมาให้ แต่นายเอกก็ปฏิเสธแฟนเก่าของเขาไป แต่แฟนเก่าของเขาก็ยังวอแวไม่เลิก แถมยังบอกกับนายเอกว่าเขาคิดถึงนายเอกมาก แต่พอรู้ว่านายเอกเป็นหัวหน้าทีมเรื่องโปรเจกต์นี้ เขาก็ตอบตกลงที่จะรับงานนี้ทันที และเขาก็มีเรื่องที่จะบอกนายเอกหลายเรื่อง นายเอกจึงบอกกับแฟนเก่าของเขาไปว่าเขาไม่มีอะไรจะคุยด้วย พร้อมกับปัดดอกไม้ที่แฟนเก่าของเขายื่นให้ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกเดินมาเห็นเข้าพอดี แฟนเก่าของนายเอกจึงบอกกับนายเอกว่าเขาจะรอจนกว่านายเอกจะหายโกรธ แล้วพวกเขาค่อยมาคุยเรื่องนี้กันนะ จากนั้นก็ได้เดินออกไปนายเอกหงุดหงิดใจมาก เขาจึงทิ้งดอกไม้ไว้ตรงนั้น แล้วรีบเดินออกไปทันที พระเอกจึงค่อยๆเดินเข้าไปหยิบการ์ดดอกไม้ที่ตกอยู่ ทำให้เขาได้รู้ความจริงว่าชายคนนั้นก็คือแฟนเก่าของนายเอกนั่นเองค่ะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมานายเอกก็พูดคุยกับพระเอกน้อยลง และไม่ค่อยให้ความสนใจกับพระเอก จนพระเอกถามนายเอกว่าเขามีอะไรปิดบังหรือเปล่า แต่นายเอกก็ไม่ยอมบอก พระเอกจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปถามผู้ช่วยของนายเอก และเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟังว่าตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนกำลังเป็นเดทเมทกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีอุปสรรคเข้ามา นั่นก็คือแฟนเก่าของนายเอก เขาก็เลยไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงดี ผู้ช่วยของนายเอกจึงบอกกับพระเอกว่า จริงๆ การมีความรักก็ต้องมีอุปสรรคบ้างแหละ มันอยู่ที่ว่าพระเอกจะยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ไหม แต่ถ้าหากพระเอกรู้แบบนี้แล้ว เธอแนะนำให้เขาเปิดใจคุยกับนายเอกไปตรงๆ ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะทำพลาด จนทำให้ความรักของพวกเขาทั้งสองคนพังหรอกนะ เมื่อพระเอกได้ฟังก็รีบไปหานายเอกทันที ในขณะเดียวกัน นายเอกก็นัดเจอแฟนเก่าของเขาเพื่อเคลียร์เรื่องที่ค้างคาใจต่อกัน แฟนเก่าของเขาให้เหตุผลว่าเมื่อก่อนตอนที่เขามีความฝันอยากจะเป็นนายแบบ นายเอกก็พยายามดูแลเขาเต็มที่และ support เขาจนเขาทำตามความฝันได้สำเร็จ และเขาเองเป็นฝ่ายที่ทิ้งนายเอกไปทำให้เขาเสียใจจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เขาจึงอยากขอโอกาสได้กลับมาดูแลนายเอกอีกครั้ง นายเอกจะยอมให้โอกาสนี้ไหม นายเอกจึงบอกกับแฟนเก่าของเขาไปว่าเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว เขาไม่ได้คิดอะไรกับแฟนเก่าของเขาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเลิกยุ่งกับเขาสักที แล้วนายเอกก็เดินหนีไป แต่แฟนเก่าของเขาก็ดึงนายเอกมากอดไว้ เมื่อพระเอกเห็นเข้าก็รีบเข้าไปกระชากตัวนายเอกออกมาด้วยความโมโห แฟนเก่าของเขาจึงถามพระเอกว่าเขาเป็นใคร พระเอกจึงตอบอย่างมั่นใจไปเลยว่า เขาเป็นแฟนของนายเอก แฟนเก่าของนายเอกได้ยินก็ตกใจมากจึงหันไปถามนายเอกว่าพระเอกเป็นแฟนของนายเอกจริงๆหรอ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เริ่มแย่ลงนายเอกจึงรีบห้ามทั้งสองคนเอาไว้ และบอกให้พวกเขาทั้งสองคนแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่พระเอกเห็นแบบนั้นแล้ว เขากลับไปไม่ได้จริงๆนายเอกจึงพาพระเอกไปนั่งคุยกันและเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง แต่พอเขาเห็นสถานการณ์เมื่อครู่แล้ว เขาก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่าเขาเองจัดการความรู้สึกพวกนี้ไม่ได้ และเขาเองก็ได้เข้าใจแล้วว่าเขาไม่ควรมีความรัก เขาไม่อยากแบกรับความรู้สึกทั้งหมดนี้ และเขาก็ไม่อยากเจ็บปวดกับความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย นายเอกจึงตัดสินใจที่จะเลิกเป็นเดทเมทกับพระเอก เพราะไม่อยากปวดหัวกับความสัมพันธ์ที่วุ่นวายแบบนี้ และนี่น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา พระเอกได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้เสียใจมาก แล้ววันต่อมาพอพระเอกรู้ว่านายเอกตัดสินใจที่จะให้แฟนเก่าของเขามาเป็นนายแบบในรายการ ก็ทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงนัดเจอกับนายเอกที่บนดาดฟ้า พร้อมกับถามนายเอกไปว่าทำไมนายเอกต้องเลือกแฟนเก่าของเขามาเป็นนายแบบในรายการนี้ด้วย หรือยังเป็นเพราะว่านายเอกตัดขาดแฟนเก่าของเขาไม่ได้ นายเอกจึงบอกกับพระเอกไปว่าแฟนเก่าของเขาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด และเขาก็ไม่อยากจะวิ่งหนีมันอีกต่อไปแล้ว หลังจากจบโปรเจกต์นี้ เขาจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม โดยการใช้แอปหาคู่เพื่อไปออกเดท เพราะคนพวกนั้นไม่ต้องรู้สึกอะไร และเขาก็มีความสุขดีในการใช้ชีวิตแบบนั้น ส่วนเรื่องระหว่างเขากับพระเอกมันไม่ควรเริ่มตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เมื่อพูดจบนายเอกก็กลับไปทำงาน พอแฟนเก่าของเขารู้ว่านายเอกตอบตกลงที่จะให้เขามาเป็นนายแบบในรายการ จึงมาขอบคุณนายเอกพร้อมกับบอกไปว่า เย็นนี้เขานัดร้านอาหารเอาไว้แล้ว เขาจึงอยากให้นายเอกไปทานข้าวด้วยกันเพื่อเป็นการขอบคุณนะ เมื่อพูดจบแฟนเก่าของเขาก็ได้เดินออกไป โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาได้ทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ นายเอกจึงตั้งใจจะเอาไปคืนเขา ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกถูกรุ่นพี่ในที่ทำงานให้นำสัญญาจ้างไปให้กับแฟนเก่าของนายเอกที่ลานจอดรถ เมื่อไปถึงที่นั่นพระเอกก็ได้ยินแฟนเก่าของนายเอกโทรคุยกับประธานบริษัทว่าตอนนี้เขาหลอกใช้นายเอกเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เซ็นสัญญากับทางบริษัทเรียบร้อยแล้ว และประธานของเขาก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ เพราะนายเอกต้องยอมเขาทุกอย่างอยู่แล้ว เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก จึงจะเข้าไปจัดการกับแฟนเก่าของนายเอก แต่นายเอกที่บังเอิญเดินผ่านมาได้ยินพอดีจึงห้ามพระเอกเอาไว้ และบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะ แต่หลังจากวันนั้นเป็นต้นมานายเอกก็ไม่ไปทำงานอีกเลย พระเอกเห็นแบบนั้นจึงรีบไปหานายเอกที่บ้าน พร้อมกับเข้าไปปลอบใจ และให้กำลังใจกับนายเอก พระเอกบอกกับนายเอกว่าถ้ารู้สึกติดค้างอะไรกับแฟนเก่าของเขา ก็ให้นายเอกพูดไปตรงๆ อยากจะด่าหรือจะว่าอะไรก็ให้พูดไปได้เลย เมื่อทำแบบนี้แล้ว แฟนเก่าของเขาจะได้เลิกมองนายเอกเป็นคนไร้ค่าสักที นายเอกได้ยินแบบนั้นก็มีกำลังใจมากขึ้น เขาจึงตัดสินใจไปหาแฟนเก่าของเขาที่ร้านอาหาร เมื่อไปถึงที่นั่นนายเอกก็ไม่ยอมพูดอะไร เอาแต่จ้องหน้าแฟนเก่าของเขา จากนั้นก็หยิบแก้วน้ำขึ้นมา ราดไปที่ตัวของแฟนเก่าของเขา แล้วเดินออกมาอย่างมั่นใจ เมื่อนายเอกได้ทำแบบนี้แล้ว เขาก็โล่งใจมาก และเคลียร์ความรู้สึกที่มีต่อแฟนเก่าของเขาหมดทุกอย่าง นายเอกจึงรีบโทรหาพระเอก แล้วนัดเจอกับพระเอกที่สวนแกลเลอรี่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาเดทกันครั้งแรก ทันทีที่นายเอกได้เห็นพระเอกเดินเข้ามา จังหวะนั้นก็ทำให้นายเอกรู้สึกว่าเขาได้รักพระเอกเต็ม100%แล้ว พระเอกเห็นนายเอกตะลึงจนตาค้างไปแบบนั้น ก็เลยแซวนายเอกว่า ถ้ารู้ว่านายเอกจะจ้องเขาขนาดนี้ รู้งี้เขาแต่งตัวแบบนี้ไปตั้งนานแล้ว และวันนี้เป็นวันครบรอบที่พวกเขาทั้งสองคนได้ทดลองเป็นเดทเมทกัน พระเอกจึงอยากรู้คำตอบของนายเอกว่านายเอกจะให้คำตอบกับเขายังไง นายเอกจึงบอกกับพระเอกว่าพวกเขาทั้งสองคนเลิกกันเถอะ พระเอกได้ยินก็ตกใจมาก นายเอกจึงพูดต่อว่าเขาหมายถึงเลิกเป็นเดทเมทกันและเป็นแฟนกันจริงๆเถอะ เมื่อพระเอกได้ยินก็ดีใจมาก นายเอกจึงถามพระเอกว่าแล้วคำตอบของพระเอกล่ะคืออะไร แต่พระเอกไม่ตอบอะไร แล้วโน้มตัวลงไปจูบนายเอกเพื่อเป็นคำตอบ หลังจากที่ทั้งสองคนตกลงเป็นแฟนกัน ทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันทำให้นายเอกได้รับรู้ว่า จริงๆ การมีความรักนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพียงแค่เราเปิดใจ และซื่อสัตย์ต่อความรักนั้น ก็ทำให้เราเจอรักแท้ได้ และพระเอกก็คือคนคนนั้นที่ทำให้เขารู้สึกได้แบบนี้ และทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของซีรีส์เรื่อง Love Mate นะคะสำหรับใครที่อยากดูเรื่องนี้ซับไทยถูกลิขสิทธิ์แบบเต็มๆนะคะ สามารถหาดูได้ที่แอปกากาอูลาลาค่ะ ส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ